สวัสดีค่ะ โจซีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆ พอดีโจซีจะมาแจ้งข่าวว่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ช่องของโจซีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ คอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ ตอบไปก็คอมเมนต์ก็หายนะคะ อือฮึอันนี้อยู่แล้วแต่ YouTube เขาจะทำเนาะ ก็มีบางคนบอกว่า สองสามวันก็หาย ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆก็รอเนาะ อือฮึแล้วก็ จะมาทดสอบภาษาไทยของลูกให้ป้าๆน้าๆได้ดูเนาะลุงป้าน้าอาได้ดูว่าตกลงแบรนดอนเนี่ยเขาพูดภาษาอะไรกันแน่แล้วแม่มีวิธีการสอนภาษาไทยยังไงสำหรับการสอนภาษาไทยของโจซีนะคะ สอนลูกเนี่ยก็คือว่าโจซีไม่พูดภาษาอังกฤษ คือจะใช้ภาษาอังกฤษให้มันน้อยมากน้อยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ คือในบางคำที่เขาไม่เข้าใจจริงๆอ่ะหรือว่าเราหลุดปากไปอะไรเงี้ยก็อาจจะมีภาษาอังกฤษบ้างเนาะแต่ว่าโดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โจซีพยายามพูดภาษาไทย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในครอบครัวโจซีสามีโจซีเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือนะคะเพื่อนๆเขาไม่ยอมคุยภาษาไทยภาษาลาวกับลูกนะคะ แต่เขาคุยกับเราเขาคุยกับโจซีนะคะ เพราะว่าโจซีไม่คุยภาษาอังกฤษกับเขาอือฮึโจซีไม่คุยค่ะอึดอัด เพราะว่าเราเราชอบคุยภาษาภาษาบ้านเรามากกว่าอือฮึแล้วเราก็อยากให้ลูกเราอะได้ภาษาบ้านเรามากกว่าอือฮึคือยังไงเขาก็ได้อยู่แล้วภาษาอังกฤษอะเพราะเขาเรียนเขาเรียนที่นี่เขาไปโรงเรียนอะเออในความคิดของเรานะแต่แฟนอะเขาไม่ได้คิดแบบนี้ค่ะเราคิดต่างค่ะแฟนเขาคิดว่าเขากลัวว่าลูกเขาจะไปสื่อสารกับครูกับคนนอกบ้านไม่รู้เรื่องเพราะว่าพ่อแม่ใช้แต่ภาษาไทยภาษาลาวอะไรเงี้ยแต่บางครอบครัวอย่างครอบครัวเวียดนามครอบครัวเขมรครอบครัวจีนเนี้ยเขาจะคิดเหมือนโจซีนะคะคือเขาจะให้ใช้ภาษาท้องถิ่นภาษาพื้นของพ่อแม่ในบ้านแล้วก็ออกนอกบ้านคุณค่อยใช้ภาษาอังกฤษแล้วลูกเขาก็จะได้สองภาษาสามภาษาแล้วแต่บ้านที่เขาสามารถเรียนซึ่งโจซีมีภาษาลาวกับภาษาไทยภาษาอีสานใช่ไหมให้ลูกเนี่ยแต่ว่าสามีไม่ให้ความร่วมมือก็แบรนดอนก็ได้เท่าที่แม่พยายามอัดเข้าไปนะคะก็ลองดูนะเพื่อนๆนะว่าวิธีการของโจซีนี่อัดมาตั้งแต่อยู่ในท้องนะโจซีพูดกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วก็ณตอนนี้น้องปัจจุบันน้องเจ็ดขวบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเวลาคุยกับคุณแม่เนี่ยนะคะอือฮึไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ My name is Brandon
อ่าฮะ
Sopa.
เย่โจซีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะอือฮึ
Today is gonna be Mommy's channel and my, and my channel. Can you say what we're doing today?
จ้ะ จ้ะแม่จะมาพูดอ่าภาษาไทยให้แบรนดอนแปลเป็นภาษาอังกฤษ ทำได้ไหม
I'll try to, but I don't understand Thai language that very good.
จ้ะไม่เข้าใจเหรอ
Captain Culture, I'm not born at Thai.
อ่าฮะบอกไม่ต้องบอกไม่เข้าใจเยอะเข้าใจนิดหน่อย
ค่ะ
อ่าฮะ
That's what I always say to people that say, "Do you know Thai language?"
อือฮึแล้วชอบกินอะไร
ต้นชอบกินกินต้นชอบกิน chicken.
โอ้ชอบกินไก่
It tastes so good.
<laughs> อะไรที่ไม่ชอบกินกินอะไรไม่ได้
Uh, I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  saw broccoli before, but tomatoes, tomatoes. You cannot eat tomatoes. You need to grind them up first.
ผมไม่ชอบกินมะเขือเทศเหรอ
Oh.
<laughs>
Yeah, I only like ketchup with that.
เนอะบัตรแต่ชอบกินซอสมะเขือเทศแต่ไม่ชอบกินมะเขือเทศ <laughs> อือฮึแล้วตอนนี้เอ่ออยู่ชั้นอะไรเรียนอยู่ชั้นอะไร
เรียน
อือฮะ
เรียนตอน try I'm trying to like learn Thai language so I can understand.
ไม่ไปโรงเรียนอ่ะเรียนยังไงเรียน
Oh, oh,
อือฮึ
oh. Uh, um, I'm I'm in I'm I'm starting I'm starting to be in second grade now because I'm done first grade.
อือฮะกำลังจะขึ้นป สองค่ะ
And then and I'm always and since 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 my school is out, I'm gonna I'm I'm gonna have to like do kung fu for like a for like a day.
จ้ะไปเรียนต่อยมวยเหรอ
I don't learn Don Moi every single day now since since I since my like uh, other school is like closed.
อ่าฮะแล้วชอบไหม
ครับตอนชอบ since I since I get to like go on go on the specials.
อือฮึ
I, I like I don't like when the specials are canceled. It makes me kind of like
<laughs> จ้ะ
sad.
แล้ว
And also there and also and also there was one sad thing in in my in my first grade.
จ้ะ
Um um we had butterf- butterflies were going to ship, but but my teacher but my teacher stopped the ship.
อ๋อครูให้กินขนมเหรอ
Huh?
ครูให้กินขนมด้วยเหรอแปลว่าอะไร
Um um the, my teacher stopped the the ship of the butterflies coming.
อ๋อแล้วแล้วนอกจากเรียนต่อยมวยแล้วเรียนอะไรบ้าง
ตอนเรียนนี้ I I เรียนนี้ with with a, with the black teacher.
And and I done Leonie, done Leonie. Um, can you like switch it?
ไม่ใช่ เรียนต่อยมวย แล้วหนูไปเรียนอะไร วันเสาร์นะหนูไปเรียนอะไร
When when I had first grade?
ไม่ใช่ไปกับ daddy อะไปเรียนอะไร
With daddy, okay. With daddy, I had with daddy, but not you.
อ่าฮะ
You were at home doing work.
อ่า
I with the daddy, I kung fu. I with the black, with the black.
ไม่เรียนอันนั้นน่ะเรียนอะไร
Leon. Oh, the music.
อือฮึ
Um, I I
เขาเรียกว่าเรียนอะไร
done Leon, done Leon music
อ่าฮะ
as well now to
นั่นแหละ music อะไร
music class.
รู้แล้วมันคืออะไรล่ะเรียนทำอะไร
Piano.
เออ
And and some and and done me done me music class.
จ้ะแล้วมีเพื่อนกี่คน
Uh, uh. <laughs> Hmm?
มีเพื่อนกี่คน
Oh, oh, so I have a lot of so much I have a lot of so much friends that are not that are not if you guys if if you guys didn't know about this game Roblox, I
<chuckles> เขาบอกว่ามีเพื่อนเยอะค่ะมีเพื่อนเยอะแล้วก็ได้เล่นเกมด้วยอ่าฮะ
but but some of
อือฮึ
but some of them are like kind of jerks. Some of them are kind of like mean. They don't they always kill me in that in in the
เนี่ยไม่พูดเรื่องเกมละอือฮึแล้วเมื่อไหร่จะไปโรงเรียน
after June after, after June. What's that year? <laughs> What's that year?
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก็ตอบไม่รู้สิลูกไม่รู้ก็คือตอบไม่รู้
<laughs> Done my Lou.
<laughs> ดอนไม่รู้เออก็แล้วอะไรอีกเนาะถ้ามีน้ำเปล่ากับน้ำหวานจะกินอะไร
Drop, huh?
ถ้ามีน้ำเปล่าน้ำเปล่าน่ะกับน้ำหวานแบรนดอนจะกินอะไร
With with my when I have my fish.
ไม่ถ้ามีสองอย่างให้เลือกอ่ะมีสองอย่างให้เลือกเนี่ยแบรนดอนจะกินอะไร
Song I look.
อ่าฮะคือน้ำเปล่า
What I have a choice?
yeah ใช่
Oh, take number.
จะกินน้ำเปล่าเหรอ
Mm-hmm. I don't I don't
<laughs> โอเค
I don't understand
แบรนดอน
which one's good or not. I don't understand.
น้ำหวานไงน้ำหวานอ่ะ
Oh, number
น้ำหวานมันก็มีน้ำตาลอ่ะจะกินอะไร
number one.
ฮะ
Number one.
จะกินน้ำหวาน <laughs> บางอย่างก็คือยังไม่เข้าใจนะคะคือตอบไม่ได้นี่คือไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเออภาษาไทยมาก <laughs> แบรนดอนอยากกลับไปเที่ยวเมืองไทยไหม
Yeah.
อยากกลับไปเที่ยวเมืองไทยไหม
I'll say this out loud.
โอ๊ย
Oh no.
ตก
<laughs> No.
อย่าดึงไว้มากสิ
Okay. Okay, so.
แม่ถามว่า
So I wish I wish I was at Thailand right now because I've been hanging out with all my, with the whole family.
อ่าฮะอยากกลับไปหาครอบครัวใช่ไหม
Yeah, and also mommy can spend time with her family.
จ้ะแม่จะได้ไปหาครอบครัวด้วยใช่ไหม
ครับ and also Don Hen Don Hen ปลา
อ่าฮะ แล้วจะไปกินอะไรที่เมืองไทย
ปลา
จะไป กิน
Don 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 Hen ปลา Gan and Don Hen Mimi Gan. I see all my all my uh all my like uh the whole family. Yeah, I can see a whole, the whole family.
อือฮะบอกอยากเจอครอบครัวที่เมืองไทยอือฮึแล้ว
Dunlu Thailand. That's that's the first thing I always know in my memory.
อืม <laughs> กี่นาทีแล้วอู้หลายนาทีแล้วอ่ะคำถามสุดท้าย
Hmm?
คำถามสุดท้ายชอบกินผักอะไรมากที่สุด
Apples.
แอปเปิลเป็นผักเหรอแอปเปิลเป็นผลไม้
Okay, fine.
อือฮึ
Carrots.
<laughs> เป็น
I don't know what to eat.
<laughs> ชอบกินแครอท <laughs> อือฮึโอเคฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
Okay, make sure to like and wait, what, why? Okay, wait, wait, wait. Make sure to like the video and subscribe, and also ring the bell, and also you never ever miss a video.
โอเค
And goodbye, สวัสดีครับ Oh no.
สวัสดีค่ะ <laughs>
Oh.